กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็ มาถึงเวลาตรวจงานเล็กน้อยแล้วนะฮะ โอเค ออกมา ตอนนี้นะครับสำหรับรถ2คันนะฮะจะมี CLS และ S-Class คันนี้ CLS กำลังจะทำต่อแต่ว่า S-Class เนี่ยเราเริ่มที่จะเคลือบรอบที่2แล้วเรากำลังจะพาไปตรวจงานกันรอบสุดท้ายส่วน Lexus ที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังนี่คือเสร็จงานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันแต่ตอนนี้เราจะพาไปดูนะครับความสวยงามนะฮะของรถที่ทำงานเสร็จเรียบร้อยก่อนอบรอบสุดท้ายนะฮะสำหรับรถ Mercedes-Benz นะครับ S300 คันนี้นะฮะกับ รถที่มีอายุ งานระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ริ้วรอยที่ค่อนข้างยากหน่อยแต่ตอนนี้นะฮะสำหรับขั้นตอนหลายๆขั้นตอนหลายๆท่านจะเห็นแล้วแต่ขั้นตอนที่สำคัญอีกหนึ่งขั้นตอนตอนสุดท้ายก็คือการตรวจงานสำหรับรถ ที่มาเคลือบแก้วนะฮะในรอบที่2เนี่ยจะมีความมันมากเลยแล้วก็รถสีดำเนี่ยจะเห็นได้ชัด ว่าจะมีรอยของน้ำยาอยู่นะฮะแต่ว่าไม่พลาดสายตาเราแน่นอนขอบคุณวันนี้ท้องฟ้าที่มี แสงนะฮะระดับกำลังพอดีเลยที่ทำให้เราได้สามารถดูงานนะครับได้อย่างชัดเจนนะครับพอดีพอดิบมากๆนะครับพามาดูกันข้างนอกเล็กน้อยนะครับสำหรับรถ Mercedes-Benz S-Class คันนี้นะใช้เวลาในการทำ3วันนะอันนี้แจ้งลูกค้าให้ทราบแล้วนะฮะเพราะว่า ในการขัดครั้งแรกวันแรกเนี่ยโอ้โหอยากจะบอกว่า โหดหินมากนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับปีนี้สีเดิม ย้ำนะฮะลูกค้ายังคงเป็นสีเดิมอยู่นะครับทำให้สีของตัวรถนี่ค่อนข้างแข็งมากกับ Mercedes-Benz ปีนี้นะครับโหสีแบบแข็ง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 มากๆนะฮะ กดยังไงก็ไม่จะลงนะฮะแต่เวลาเราขัดออกมาแล้วเนี่ยผลงานที่ได้เห็นหรือได้รับเนี่ยก็จะอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยความเงางามเนี่ยไม่ต่างจากรถปีใหม่เลยแต่ว่าความแข็งของสีนี่ผมพูดได้เลยว่าแตกต่างแน่นอนมีความแข็งแบบระดับไฮเอ็นมากคือบอกว่าแทบจะ ไม่ต้องถึงเคลือบแก้วอ่ะตัวสีของเขาเองอ่ะก็แข็งในระดับมากๆอยู่แล้วนะฮะ ยิ่งมาเคลือบแก้วเสร็จแล้วเพิ่มความเงางามให้กับตัวสีรถนี่ฝั่งนี้เย่ฝั่งนี้เต็มๆเลย นี่ครับ สังเกตนะถ้าเรามองดีๆนะครับจะเห็นเป็นรอยน้ำยาอยู่นะครับรอยน้ำยาตรงนี้นะครับปกติถ้ามันอยู่ในห้อง แสงไฟปกติมันก็จะมองไม่เห็นอันนี้ก็จะมีเห็นซึ่งน้ำยาตรงนี้นะครับจะมีการแก้ไขหรือเตรียมงานได้เฉพาะเวลานี้เท่านั้นเดี๋ยวถ้ามันเข้าไปอบเรียบร้อยแล้วมันจะทำงานยากขึ้นตรงนี้ครับ แต่ว่าเช็ดออกเห็นไหมสวยงามเลยทีเดียวกับสีดำนะครับต้องเน้นนิดนึงนะครับ ตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็คือปกติเนี่ยคันนี้เช็ดยากขัดยากมากจะบอกว่าการเกิดรอยเนี่ยก็ไม่ธรรมดาถึงเวลาเกิดรอยแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ขัดง่ายนะครับแต่ก็สามารถทำได้นะครับถ้าเราทำไม่ได้ใครจะทำนะครับเพราะว่ามันเป็นงานของส่วน detailing หลุดจาก detailing มาแล้วมันจะกลายเป็นทำสีแล้วนะฮะก็คือมันไม่ต้องถึงขั้นทำสีแค่ขัดก็ทำได้แต่ว่าวิธีการขัดของแต่ละรถ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อบอกเลยว่าไม่เหมือนกันนะครับถึงจะเป็นสีดำก็จริงเหมือนกันแต่ก็ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้นิดนึง โซนนี้จะมีน้ำยาอยู่ นะครับนี่ ได้หรอได้ปะ ได้ด้วยโอเคนะครับ บริเวณโซนนี้ ทั้งหมดเลยนะครับ จะบอกว่าสวยงามนี่ในร่องมือจับนะครับจะเห็นเป็นลุ้งเลย นะฮะ สวยงามนะครับตอนนี้นะครับแล้วก็คันนี้นะฮะพามาดูกันภายในเล็กน้อยนะครับภายในของคันนี้นะครับมีการฟอกเบาะให้ด้วยเพราะว่าคันนี้เป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro นะฮะสำหรับรถที่ใช้แล้วเนี่ยจะบอกว่าคุ้มมากนะครับเพราะว่าเราต้องฟอกเบาะให้ทางลูกค้าก่อนที่เราจะเคลือบน้ำยาเคลือบแก้วที่มีส่วนผสมที่เอาไว้เคลือบภายในโดยเฉพาะให้ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกด้านในนะครับเบาะก็จะสวยงามสะอาดสะอ้านตาอย่างนี้นะฮะเหมือนกับรถใหม่ป้ายแดงเลยทีเดียวนะฮะถ้าสียังคงปกติอยู่นะฮะถ้าเป็น รอยถลอกนี่ก็ต้องไปซ่อมสีก่อนนะครับสำหรับรถ S-Class นะฮะแน่นอนครับประตูดูด ทุกคันนะครับนี่พาดูข้างหลังนิดนึงนะครับข้างหลังก็จะมีความสะอาดสะอ้านใหญ่โตอยู่แล้วสำหรับ S-Class นะครับเป็นรถคลาสของผู้บริหารนะเป็นรถรุ่นที่เบาะหลังสามารถปรับเลื่อนได้นะครับสังเกตนะฮะ นี่นะ เบาะหลังสามารถปรับเลื่อนขึ้นลงได้นะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัวรถผู้บริหารอยู่แล้วนะครับ S-Class นะครับ เป็นประตูดูดทุกใบทุกบานนะครับ ล้อใหม่มากนะครับ นี่ครับก็สามารถเคลือบด้วย ล้อตัวนี้ก็เป็นตัว ปีใหม่กว่าตัวรถนิดหน่อยแต่ว่า <coughs> เลือกมาได้อย่างเข้าทางเข้ากับรถมากนะครับสวยงามจริงๆนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราก็ จะนำเข้าห้องกันแล้วนะครับ ถ้าพร้อมก็เข้าห้องได้เลยนะ ตอนนี้ก็จะมาอยู่ในช่วงการตรวจสอบงานนะฮะสำคัญนะจะบอกว่าค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวสำหรับการตรวจสอบงานของเรานะฮะถ้าไม่ชัวร์เราก็ไม่เคลือบถ้าเคลือบไม่เคลือบและเช็ดไม่หมดเราก็ยังไม่อบนะฮะทุกขั้นตอนนะครับต้องผ่านการตรวจสอบ ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะฮะเพื่อให้งานออกมาได้ดีที่สุดนะครับถึงแม้กระนั้นนะฮะก็ยังอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของงาน ที่ใช้ฝีมือนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับต้องให้เวลากันนิดนึงนะสำหรับรถทุกท่านครับเราทำกันอย่างเต็มที่แล้วก็ให้เวลากันอย่างเต็มที่นะครับลูกค้าทุกคน ขอบคุณมากครับที่ให้เวลาเราได้อย่างนี้จริงๆนะฮะ นี่ครับ สวยงามนะครับ เช่นเคยนะฮะสักครู่หนึ่งก็ จะเข้าห้องนะครับซึ่งห้องอบอินฟราเรดของเราเนี่ยครับหลายๆคนถามมานะครับว่าที่ร้านเรามีห้องอบอินฟราเรดไหมนะฮะจะบอกว่าด้วยอากาศปกติเนี่ย ก็ร้อนตายอยู่แล้วนะครับในห้องข้างหน้าร้านเนี่ยครับและมีระบบอินฟราเรดอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นปกติเลยระบบอันนี้ผมออกแบบมาเพื่อกับ การทำ detailing โดยเฉพาะนะครับเพื่อให้เหมาะสมที่สุดนะครับกับ สุดยอด งานของเรานะฮะเพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่บอกนะครับ สักครู่หนึ่ง จอดไม่ตรงเราก็ไม่ได้นะฮะ <laughs> โอเค เรามี mark ไว้ข้างหลังนะครับสำหรับใครที่ชม ไลฟ์สดอันนี้อยู่นะครับก็เป็นกระบวนการนะครับที่เรากำลังจะเอาไว้เคลือบแก้วรถนะครับตอนนี้ก็เรากำลังจะทำนำรถนะครับเข้าห้องอบอินฟราเรดนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะฮะ ก็ใกล้แล้วใกล้จะได้อบแล้ว หักหมด หักไป ไป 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 ตรง นิดนึง ตรงนี้นิดนึงนิดนึงมา ตรง โอเค เยี่ยมโอเคเรียบร้อย โอเคนะครับตอนนี้เรากำลังจะ เอาระบบอินฟราเรดลงมานะครับก็หลายท่านก็คงจะดูรู้แล้วนะครับว่าระบบที่ร้านเราจะเป็นยังไงนะฮะก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับเดี๋ยวเราจะเอาลงณบัดนี้นะฮะ เปิด20 นาที นะครับ20 นาทีทุกๆด้านนะครับ โอเคนะฮะเท่านี้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะครับต้องขอขอบพระคุณท่านลูกค้านะครับกันวะที่นี้นะครับเดี๋ยวเราทำงานต่อก่อนสวัสดีครับ